บัดมาก็ซื้อมา
เอาเนาะมือใหม่พุ่นละ
บาย
บัดมาก็ เพิ่นมันยังบ่
อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
นั่นแหละฉันจะอาบสิมาอาบเดี๋ยวนี้แหละ
สิมาเดี๋ยวนี้
มาไปดิ
อืม
ไม่ใช่
หาสิมา
ไปมื้อบ้าน ไปมื้อบ้านนี่ข่อยบ่ได้เห็นแล้วเรามาอีหละ
เห็น
สีแดงคือเขาจะ
คือเสื้อน่ะมันบ่ขาดง่ายดอกแล้วมือเฮาสิใหญ่ขึ้นมาเพื่อมันสิขาดก็พอดีใช่
เฮ็ดว่ะ
อืม
เฮ็ดกระดานเลยจ้ะ
ร้านก็ร้าน ลูกก็ได้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดภาพมากะ อยู่เฮือนได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ พอดีว่า เอาเสื้อ มาให้ทั้งลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มื้อนี้รถบ่าวยาวมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะไปซ่อมแปลงก็ พอดีเบิดพันปลายพี่น้องเอ้ยเบิดพันกว่าบาทเนาะ ก็เมื่อกี้ก็ยังคัดของอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ เช็คให้เปลี่ยนให้ที่ตัวที่มันจำเป็นขี่เข้าไปได้ก่อนไปเนาะคำว่าอยาก ให้มันดีคักอยากให้มันแล่นคักนี่ก็ต้อง เปลี่ยน ตัวใดมันอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแนะนำอยู่แต่บ่ยาวก็จำชื่อบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮา <laughs> บ่ได้เรียนการสร้างพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องก็ หลานก็จักไปไสมาเทื่อนซานน่ะเนาะนำหาบ่เห็น อยากได้เสื้อจน นอนจนฝันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ เป็นเวรเป็นกรรมทาง พ่อแม่เพิ่นพี่น้องเอาซะเดี๋ยว ตามมาโตเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น้องเหียนก็มาเฮือนมื้อเนาะ ฮัลโหล เอ้าเพิ่นมาจากไทยนี่ มาขนมนะเพิ่นมาจากไทยนะ
ว้าว บ่ได้ไปหาขนมหาเงิน
ยันว้าเนาะเอาใส่เงินจ้ะตอนนี้ก็
สบายดี
<laughs> สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีสาวเฮียน
สบายดีเดี๋ยว
สบายดีน้องเฮียน สบายดีดุ
สบายดี เดี๋ยว
สบายดี
สบายดีปะลุง
มาได้ใส่ดุ มาได้ใส่
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
มาที่เฮือนยา
มันจะเฮือนยามมื้อนี้อากาศ มันเย็น
มันยังคือเสียงคือเปลี่ยนแท้
เสียงเปลี่ยนไปเลย
อ๋อย่าเป็นหยังคือไปเยี่ยม
นะ
หึ
ย่าเป็นหยังลูก
น่าจะปวด
ย่าเจ็บหัว
เจ็บหัว
เป็นหยังคือเจ็บหัว
เจ็บ
นั่งอยู่ดีๆลูก
เป็นหยังคือเจ็บหัว
เอาเจ็บแต่เราจะเป็นยัง
จักเราเป็นหยัง เสียงเจ้าเป็นหยังไงเสียงเจ้านี่
เป็นหยังยะดาเป็นหยัง
เป็นไข้
เสียงเปลี่ยนเลย
เป็นไข้กินขนมลายไปจัก ไปบ้านธาตุนะ
กินขนมหลาย
ไปตากลมตากแดด ออกข้างนอกเพิ่นบ่ได้ค่อยออกข้างนอกเพิ่นได้
มื้อนี้นะเสียงเปลี่ยนแฮงมื้อนี้ปากก็บ่อยากออก
นะ ให้แม่นะอยู่หน้าผู้เดียวบัดนี้
แม่อยู่หน้าผู้เดียว
อ๋อคือป้าแม่บัวมาหน้า
ไปกันกันไง
บ่ได้ออกไปหน้าบ่มื้อนี้
ไปบ่นา
ไปอยู
ไปอ่ยู่เอ้าให้นอนหน้าผู้เดียวเป็นยังไง
ไป
<laughs> พี่น้องเอ้ยอัน
คิดฮอดแม่บ่
ทั้งอัน ย่าเพิ่นบ่สำบายบ่
บ่น่าบ่สำบาย
เป็นหยังอะนะ
ทั้งหมอหนึ่งเป็นแบบหนึ่งเนาะหมอหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งเพราะว่ามัน กับ หลายโรคคือว่านะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า มันกะศูนย์รวม
เพิ่นว่าเป็นหยังนะ
เป็น
หลายโรคอะ
มีนิ่วมีหยังแน่บีน้ำแน่
มีนิ่ว
นิ่วพร้อม บีน้ำ
บีพร้อม
ก็ว่าสิมีน้ำตาลในเลือด
น้ำตาลอีก
หลายหลายแนวคนเฒ่า
อันใดอย่างเนาะ
หลายอย่าง
ความได้เป็นเนี่ยมีแต่แนวเป็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้แตกต่างกับรถ
เป็นแนวเป็น
ก็ รุ่นยันบ่ติดบ่เช้านี่บ่ นอกแฮงอีหลีอันนี้ก็ยังอันบ่ร้อยปานใดเด้พี่น้องก็พอได้ขี่ไปก่อนซื่อๆ
ครั้งแรกแล้วก็ว่าบินหัว ครั้งแรกเราบินหัว
พ่อ อันนี้
บินหัวไปมา
แหละพ่อ
บ่บินหัวบ่เจ็บหัว แล้วจักมันยังเป็นหยัง
พ่อ
โอ้อันนั้นบ่ลูก
พอผู้เฒ่าเฮาได้เป็น
บัดปัววันนั้นเช้าวันนี้
แล้ว
ได้ครึ่งเดือนแหละ
บ่ได้แตกต่างกับตอนที่ถ้าพ่อเป็นเนาะ
โดย
มันอยากลามไปเลยพี่น้อง
แบบนั้นน่ะ แบบเดียวกัน
บ่
สบายดี มาอ้วนขึ้นได้มาเฮือนมื้อนี้ สบายดีเด้อลูก
สบายดีค่ะ
เพิ่นบ่เห็นแต่เฮิงเนี่ยเพิ่นฮ้องบ่อยากสบายดีบัดนี้เนาะ ยายก็มาบ่มื้อนี้
เออ
ป้า
ยายเฒ่าก็มาเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮือนก็คือบ่บอกบ่
สบาย
เออ
สบายดีมาเฮือนนี่คือบ่บอก
สบายดี
ฮะ
บอกหยัง
มาเฮือนคือบ่บอก
เอ้า มาวานนี่เนาะท่านบอกนะ
ป้า
เอ้าเนาะ
เดินละลาน้ำได้
บ่ได้ซื้อหยังมาเลยเฮาก็ไผสิรู้ว่าเจ้าของสิมาเฮือน
โอ้ยบัดมากก็ซื้อมา
เอ้าเนาะ
ไป
มือใหม่พุ่นละ
บัดมาก็ ท่านมันยังบ่
อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
นั่นแหละฉันจะอาบสิมาอาบเดี๋ยวนี้แหละ
สิมาเดี๋ยวนี้
มาไปอยู่
ไป
ไม่ใช่
เมื่อวาน
สิมา
ไปเมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้เห็นแล้วเรามาอีหล่าบัดว่าเห็นอยู่
เห็น
บ่ ย่างมาบ่
คือ
รถมา
รถไถ
ดีมีแฮงอยู่บ่
เอามาดูดีไปแห้งไปเลยแหละเอาออกจากไปที่ไหนคนเขา
อ่อนแอดอ่อนแอด
<laughs>
กินแล้วข้าวมานี่
อยาก กินแล้ว
ไม่ยังกินมัน
ก็กินก็ไม่ใช่
ว่าดู
พ่อ
บ่จัก
เออ
นั่งให้นิดเดียวนึง
แนวกินบัดนี้เอ้า
ฮะ
มาจากของกินข้าวกับหยังยังบ่ฮู้
นั่งให้นิดเดียวนึง
อะไรนะ
นั่งให้นิดเดียว
เอ้ยนะ
นั่งได้น้อยเดียว
เห็นบ่
ของกินข้าวยังก็ยังบ่ฮู้บัดนี้โอ้ย
กินข้าวกับปลาบ่นะกับอีจัง
ข้าวกับปลา
วางนั่นแหละ
ต้มมี แล้วก็พวก ต้ม
ครับเปิดครับเปิดครับปาก
พวกไข่กินได้บ่จ๊ะ
บ่ได้คลำหยังกัน
บ่ได้ครับ เพราะยังว่าเจ็บมันเจ็บนี่เนี่ยแซ่บอยู่บ่กินกะ
แค่อยู่
แซ่บอยู่ติ
ไปสั่งเขาก็ซื้อมาให้เป็นหนอกเป็นนมเขาซื้อมาบัด
ซื้อไข่กับนมนะพี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่นกินก่อน
ลูกหลานซื้อมาให้กิน
อันนี้บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเฮือนมื้อนี้วะ
เออ มาตะวันนี่
แต่ว่านี่
เขาเอามาส่งแล้วกันเนี่ยนะบักทอน
บ่
มาเขาเฮียนมีผู้หนึ่งเขาเนี่ยมัน กันมากัน
ไผสิฮู้ว่าเจ้าสิมา
เว้ยบัดหูไปจักแหละ
ผ่านแล้วแต่มันนอนนาผ่านมัน
ยังแล้ว
ปลูกมันผู้อยู่ได้กะ
โอ
เขาเนี่ยผูกขันที่ผูกไปซักผ่าน
้
บ่
ช่วยเขาเห็ดน้ำเขาพอได้กินกาแฟถุงหนึ่งเอา
โอ้ย
<laughs> เอากินไปเลยคนเฒ่า
มากินเฮาก็ได้ดอกกับกาแฟถุงเดียวนะบ่ต้องเฮ็ดดอกจ้ะ เนาะ
เอามาให้กินได้กูก็ได้
ทำไม เอ้า ยังจะกินกับนมกาแฟอยู่มันบ่ดีกินนมผู้
เออกินนมก็กิน
ซื้อนมให้กินเนาะ
ยังเบาเอายังมาให้กินมัน ยาไปกินไม่ได้ใครนะบ่
ถามมาดู
นะ
เคยอยู่
นี่จับใคร
ใครอยู่
เราเต่าเลย
เช่าแล้ว เราเช่าแล้ว มาผู้เดียวคนเดียวตัว มาบ้าน
ผู้เดียวมาผู้เดียว มาบัญชีว่าเจ้าสีขึ้นมา
เออ บัดนี้ฮู้แล้วบัด
ฮู้แล้วบัดมาเรื่อยอยู่ดอกบัด
<laughs> ฮู้แล้ว
ทางไปให้ไปหน้ามันยากก็บ่ได้ไปหาพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาเลยก็บ่ได้ไป
ยากนะ
มันนี่เพิ่นมาอยู่เฮือนอยู่ท่านแต่ก็สำบายแล้วบัดนี้
มาเพื่อน สบายใจอยู่แล้วมีหยังก็เอามาให้กิน
สบายอยู่บัด กินนี่ดอกคำนั้นได้กินน้ำกินได้ดอก
กินได้
ก็น้ำกินเนาะเนาะ ยันแต่มาให้มีแต่บ่กินนะ
นี่จะเวลาเนาะเดือน โอ้น้ำนั่งเดือน
น้ำเฮา
น้ำตัว
ใช้อัน บาบุญเมืองน่ะไปทางใด
เฮ้ย
คือบ่เห็น
เดี๋ยวสิเบิ่ง
จะไปนำเด้อ
เดี๋ยวไปนำเลย
เมืองใช่
เดี๋ยวต้องไปซื้อ ขนมมาให้ยายก่อน
เมืองอะไร
เฮ้ยทางกันเด้อ
มะกอก
โอ้นักเลงมาเลยพี่น้องเอ้ย
ของเพิ่นได้เอง
แตกได้ สบายดีสบายดี เดินโรงเรียนบ่ อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย เบิด200,000ปลาย ของก็เดียวนึงกะ
เรื่องมาที่มัน
400 กว่า
ส่งเสร็จเนี่ย
อันนี้บ่แม่น <laughs> เอาช่างนี่อยากได้เฮ้ยเอาช่างนี่ เอ
เอาไหม้
ย
โทมมันอยากได้ยังโทมมันเอา
เอาไหน เอามันมาขนมได้เนาะ
โทมมันว่ามันยังเอา
เอาได้ไปช่างเอา
โทมมันเลือก
เอา
เอา ผมหาเอา
บ่รู้จักให้ขนมได้
บ่จะจักได้เฮ้ยเอาถุงยาง เออ ต้ม
ไข่แตกได้หมดนี่
ไข่แตกไข่ลุงไข่ลุง
นี่กินนมเนี่ย
แล้วเพิ่นเอาให้ แล้วแมงต้มให้ เด็กไข่ คนบักคนมักไข่
มาไข่บ่ ว่ายังไข่ยังดึงนะ
มักไข่กินไข่
เอา ถูยาก่อนถู
เจ็บก็ได้กินขนมเอ็ดดุ
น้องเดิมน้องเดือนจนมันมีเสียงวะ
มันบ่มีเสียง
ไม่กินนมบ่นั่น
แล้วบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเฮือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อหยังกินมาให้เพิ่น ได้ซื้อมีไข่และพอได้กินอยู่เพิ่น
เป็นนม
ซื้อนม
เมื่อวาน เดี๋ยวว่าอยู่
ต้มกินข้าวเด้อ อันนี้เดี๋ยวสิ
บ่
ไปฝาก สาวเต้าเพิ่นพี่น้องไปเยี่ยมไปยามสาวเต้าก่อน เนาะ เอาขอถ่ายรูปกับยายเพิ่นกันนะบ่ได้เห็นแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะ มีแต่ใส่ นักเลงเพิ่นมาได้พี่น้องเอ้ยบาดนะ ระหว่างรอเนาะพอดีมาพ่อยายเด้อ <coughs> กินฮอดเพิ่นพอดี หันมาพี่ตากล้องเฮา ใส่ สบายดีดู
สบายดี
พี่น้องเอ้ยน้องชาทิต ใส่อันผู้นี้เนาะเบิ่งฮะ น้องอาทิตย์ลงมานี่ดูลงมาพี่ ลงมาพี่ อันนี้ร้านพี่น้องเอ้ยนี่แหละเสื้อตัวนี้แหละที่ว่า เฮ็ดให้เพิ่นให้เนาะ เพิ่นซื้อหยังซื้อหยัง
ทำซ้าย
คำซ้าย มักเพิ่นอยู่หม่องใดดุ
มักเบิด
มัก มือ พี่น้องเอ้ย
มักมองไหน
มักหม่องใดมักบ่ได้ทางเมืองมักเพิ่นหม่องใด
มักเบิด
มักเบิดเลยเบิ่งขอเสื้อจ้ะ
โอ้
เบิ่ง พี่น้องเอ้ย เล็กน้อยเนาะพี่น้อง ได้หยังก็อยากได้คือกัน ใส่มาพี่มาพี่ แจ้งอยู่บ่
เนาะ
เอ้ามือจะบ่บอกกันตากล้องก็ได้พี่จ้ะ พี่จ้ะ
แจ้ง
แจ้งบ่ ฮะ
แผ่นสติ๊กเกอร์สองอัน สองแผ่น เป็นบ่
แม่น
ไงวะน้อยเนาะ
บ่น้อย
โอ้น้อยกว่าเฮาอีก
โอ้ยสำคัญ
ใช้เชือกบ่ ซื้อเชือกมาให้บ่
สีแดงคือเฮาจ้ะ
คือเสื้อนะมันบ่ขาดง่ายดอกแล้วมือเฮาสิใหญ่ขึ้นมาเพื่อมันสิขาดก็พอดีใช่ไป
บ่น้อยสำคัญเป๊ะ
ปีหน้ามันยังใช้ได้อยู่เด้
อ่า
นุ่มๆเนาะ
ใช้ชื่อลุงอินบ่
โอ้
ยังจะเอาเงิน
ตัวเพิ่นอีก
ตัวยัง
ตัวก็เจ้าอีกวะ บ่ใหญ่ดอกพอดีซำนี้นะ
เด้
โอ้คือกันให้มาดิ
พี่น้องเอ้ย
เนาะคือกัน
ไอ้หลานพี่น้องไอ้หลานแท้ๆนี่แหละเนาะ
นี่กระดานนี่กะ
หลานก็หลานลูกก็ได้เนาะ
อ่ะเดี๋ยว
เสือที่แล้วพอมีเสือพอเข่าเหมือนกันแน่
พี่น้องเอ้ย
เนาะคำว่าจะเข่าห่วมกับมันกับคนในกลุ่มเนาะ
ได้ไหม
เบิ่งคือนี่นักเรียนแต่ละคนนี่คือสิมีเบิดทุกคนได้เนาะ พี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวพอถ่ายรูปให้แล้วก็สิส่งให้เบิ่ง
ชมไป
อยากมืดทางเอ้านี่ก็เข้าบ่
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันอ้าว
มา
พูดหันหาลุงคุณลูก
โอ้ยเจ้าบ่มีเสือหรอก
เชื่อจำ
แนบกล้องแนบกล้อง อันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพี่น้องเอ้ย เดะเนาะอังกฤษเดี๋ยวนี้
เละ
ยิ้มดีใจเลยว่าอะไรล่ะจ้ะ
อยู่โรงเรียนนี่หลายบ่
เย้
คนใส่หลายบ่เสื้อ บ่หลายคือพิษน้ำหมู่จ้ะ ไปเห็นไผไล่เสื้อตัวนี้คืออยากไล่ไอ้หมู่
เรียนไป
ฮะ
โรงเรียนบ่มี
คืออยากคือมักได้ซะ
แนวดีๆก็บ่ชื่อมาให้พ่อ เนาะ พ่อใช้มันดีกว่า
ตัวละเพลงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เนาะ
แม่น เพิ่นว่าในราคานั่นราคาละ200,000เสื้อ
โอ้น่า
ยังเชื่อนะ
แม่น
ชาวนะตัวเดียวอ่ะ
200,000
200,000น่ะ
แม่นแต่เพิ่น เพื่อเฮารุดเฮาต่อเฮาหยังก็เพิ่นรุดให้ก็ได้อยู่
100,000
190,000โอ้ได้100,000ก็ดีเนาะเพิ่นบอกตั้งว่า200,000 190,000ของน้องหมุนเมืองว่านี่เพิ่นลดให้180,000
อันนี้จะทำไป20หรือ40 ลืม โอ้ดีมกดีใจนี่กะ
แม่กล่อง
แม่นมันเจ้าเพลงกว่า แต่ เกรดมันอาจสิดีกว่าเนาะ เนื้อผ้ามันอาจสิดีกว่าก็มีตัวนี้ จะมีสีดำพร้อมบ่
เพิ่นไปพ่อเว้าคำทรายมือไปบุญท่านแน่เนาะก็เลยซื้อ
ใส่แล้วก็ซักน้ำเด้อ
ใส่เลยตัวนึง
ซักเลย
ในแขนมันอ่านมาได้บัดนี้
มึงว่านี่แหละ
ฮะ
อ่านไปได้เนี่ย
อ่านมาได้ไหนว่าในแขนมันนี่
จัก
คือแต่ว่าคำทราย
แม่นแน่นี่รู้จักอยู่เนาะ อันข้างหลังนี่จ้ะ
มันเสีย
ฮะ
มันเสียเออ
บ่ทำอิฐนะว่าได้
อะไร
ข้างหลังนะ คำข้างหลังว่าได้
เพราะว่ามันเสียนะ
ยังบ่เบิดยังว่าบ่เบิด
นี่ในแขน
ยังว่าบ่เบิดอย่าพาอย่าพาอย่าพา
นี่ในแขนข้างนี้
ตัวทั้งหน้ามันน่ะ
ยังอ่านบ่ทันเบิด นักเรียนนี่เด้ยังบ่ฮู้
นี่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 ได้ที่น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 ี่
ข้างนี้
นี่นี่
อ่านไว้ได้ข้าง
อ่าน
นี่
อ่านแม่
อ่านป่าเลข
ตัวนี้ก่อนนี่
อ่านไว้เลย โอ้
สบายน้ำคนบุญเมืองนี่
อ่า
เบิ่งสัด
พี่น้องเอ้ย อ่านก็บ่ออก
กินข้าวเบิด
ไม่กินกินน้องอ่ะเบิด
มามามา
เฮ้ยเด้ขนมข้างหลังนะลูกบ่กิน
นี่บ่
บ่มักบ่
เพิ่นบ่มักได้บ่
ให้บุญเมืองกินน้ำ
บ่เอาแล้วเพิ่นบ่มัก
ปันกันกิน
แล้วในนม
เอาคือไปกินให้เบิดคนลูกละ ยังไรเดียวนะ
ยัง ขนมใช้
อันนี้คือว่า พ่อมาบ่อยนะ
โดย
โอ้
มาแล้ว
เพิ่นมาได้จักมือเด้อ
มาได้ครึ่งเดือนแล้ว
ใช้เงินน่ะ
บ่มี
ขนมน่ะ
บ่มี
บ่มีได้ไปหาเงินบ่มีเงินเนาะ
ไปหาเงินก็
ตัวกันแด้นี่
มันงานบ่ดี เลยบ่ได้เงิน
ไปเฮ็ดเพิ่นไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานสวน
งานสวนอยู่ไสน่ะ
อยู่สวนแถวปทุม
อ๋อไปเฮ็ดน้ำไผน่ะ
อยู่นำอ้าย
อยู่บ้านเดือนนี้
อ๋อไปเฮ็ดงานสวนบ่น่ะ
แม่น
เฉพาะยังดำเนี่ยเนาะ
<laughs>
อ๋อนึกว่าเพิ่น
สวน
ตะกี้คือว่าไปยืมลุงจ้ะ
แม่นแล้วบัดนี้
ไปยืมลุงบ่ได้บ่
พอลุงพาออกแล้วก็ออกไปออกมันเลย
อ๋อ ลุงก็เอาน้องเคยไปแล้วบัด นี้บัดนี้
<laughs> แม่น ต่างคนต่างไป
ได้เดือนเท่าไหร่นะเพิ่นน่ะ
ได้เดือนละ7,000
เดือนละ7,000 กินอยู่นำเพิ่นบ่
แม่น บ่ บางทีก็เพิ่นซื้อให้ครึ่งเดือนแล้วค่าเบิดแล้วก็เราซื้อกินเอง
อืม
แล้วเราต้องไปต่อบัตรอีก
ต่อวัดอีก
แม่น
อ๋อ เพิ่นไปจักเดือนนะเพิ่นไป
เพิ่นไปได้ 7-8 เดือน
7-8 เดือน
โดย
ได้เงินเท่าไหร่อย่าตัวจะอำ
บ่ได้ตั๋วได้อำได้เงิน3,000เพิ่นมา
พอได้กินอยู่ไปเนาะโอ้ยพี่น้องมันแพงคือเว้านะ
แม่น แม่น
บัด 7,000 นี่กินอยู่นำเฮาอีก
แม่น
โอ้ย บ่ติพี่น้องเอ้ย
ได้แต่เงินค่ารถมา ตอนมาเพิ่นว่ามีเงินอยู่5,000แล้วมาหาฮอดเมียแหละได้ยังเหลือเงิน3,000
โอ้ไป8 เดือนนะ
โดย
โอ้ บ่ติแล้วแน่เนาะเงิน7,000กินอยู่นำเจ้าของพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่งเมียบ่
แม่น
หาเงินแต่งเมียก็บ่จุบจ้ำจักบ่
จบแล้ว
จุบแล้วบัดนี้
ยังแต่คำ
อ๋อก็ยังเด้อเนาะ <laughs> อยู่กันมาตั้ง30 ปีแล้วจักบ่
โดย
ยัง
4 ปี 5 ปีก็
บ่ทันได้เวียกแล้วงานเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาสู้ๆเนาะ
โดย
เมื่อไส
จักหน่อยแล้วเฮ้ยไปเลยลูกพี่
เพิ่นเอาให้หรือบ่งอ
พี่น้องเอ้ย
มันหยังอ่ะ
สติกเกอร์ พี่อ้วนนี่บ่ได้ซออ้วนเลย
เอา ผู้พ่
กินอย่างเดียว
อบ่ได้เสื้อก็เอาติ๊กเกอร์ให้พ่อเป็นหยัง
<laughs>
เนาะ สั่งเว้า พ่อได้เสียเว้ายังบ่ได้เสื้อก็ได้ติ๊กเกอร์
กำลังฮิตมักบ่มักบ่มักคักบ่ เลย <laughs> ไผพาอันมักนี่ มักเพิ่นบ่องใดมักเพิ่นบ่องใด มักเบิดบ่องใดมักเบิดมันมีหยังที่ว่าเด็ดๆน่ะเอาให้ฟังหน่อยกว่า
อันนึง
บ่เห็นหมู่ได้อยากได้นะหมู่โอ้ยเนาะ
แม่ว่าอยากได้นอนต้นพันเราอ่ะ
บ่คือว่า
ก็ให้
แม่นดีบ่ว่าให้เราฟังดู
แม่นบ่
ตัวนอนผันบ่ จะผันมาไหนจะผันมาไหน
ไข่ลูกไข่แน่ดาว
ฮะ
ไข่แน่จักหน่อยดาว
เอาเว้าด้วยบ่ต้องย่านเนาะ จะผันมาได้เลย
ให้ลูกอันนี้ลูกอม
เพิ่นว่าอยากได้อีก
ผันมาจากได้ ตื่นมาได้บ่ได้ช่ำบัดนี่โอ้ยเนาะ สีแดงคือกันได้พี่น้องเอ้ย เอาบ่กวนดอกเนาะดีใจนำที่ได้เสื้อ ขอบใจตะบ่าวก่อนที่ละบ่าวซื้อมาให้ขี่จักรไปจน
ขอบใจ
หนาวสนุกยอกอยู่บ้านนี่ <laughs> เฮ้ยหลานกันเลย เอาโอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาหายายก่อนจะเล็กหน่อย ทางยายเขา
กินได้นมน่ะ
กินได้เลยนะเบิดเลย
แซ่บอยู่บ่กินกะ
โอ้ก็ใช่มันนุ่มเนาะสังวดนะ
จำร้านได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
ไผนี่
บ่อิน
โอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่อินปัน บุญจันทร์อินปัน
ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อ้ายกับบุญจันทร์
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเฮือนมื้อนี้
ปัน
มื้อวานนี่เพิ่นมาก็บ่ได้เห็นเพิ่นเด้
บ่แม่น
เพิ่นมาแต่ว่านี่บ่
เพิ่นมาตอนแรงวานนี่ไกลกันอยู่ห้อง
บักอิด
บัดตัวบัดบ่เห็น
ฉันนี่ฮอดเลยเด้เนาะนาง
ตะวตา
โอ้ยเสียง
เสียง เสียง
กินขนมอมได้เมื่อวานนี่
เอาสบายดีก่อนได้อเถอะเด้อเนาะสบายดีเด้อทุกคนก่อนสบายดีเดี๋ยวเราก็จบคลิปก่อนเนาะสบายดีดู
สบายดี
สบายดีเนาะทางน้องทอน บ่ได้จำพี่น้องเลย เบิ่งปลอบใจเพิ่นก่อนเนาะ เอาลุงให้พอได้ไปซื้อ อ้ายก็บ่ให้เปลี่ยนอันเอาสติ๊กเกอร์ให้น้องก็บ่ให้เนาะ เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องกะบ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนบัดเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะผมยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาเสือมาให้ลูกทางลูกชายพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิลงไปเยี่ยมทางสาวเต้าเพิ่นเบิ่งบัดนี้เนาะ เอาโอเคขอบคุญขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่ทุกคนความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้อลาพี่และน้องลงเพียงแค่นี้ไปพบกับบ่ยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี